ครับอาจารย์ เป็นนกเสียงใหญ่นะครับ นี่ครับบัวแต้มครับ เป็นจุดเป็นจุดหลายครับตัวนี้ครับ มาได้สองมือกับขันนะครับตัวนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม นกเขาใหญ่ปลอยครับอาจารย์ วันนี้ก็อากาศหนาวๆนะครับลมนะครับผม ครับลมหนาวนะครับ บ่ได้ไปต้อนกหรอกครับผม ลมแห้งครับผม ก็จะมาเปิดแบงนกนะครับสองตัวนะครับผม นกสองตัวนะครับมีเสียงใหญ่ตัวหนึ่งเสียงกลางตัวหนึ่งนะครับผมเสียงใหญ่คารมเรียกคู่นะครับผมนี่ครับได้มา ประมาณสองอาทิตย์นะครับขันนะครับกุกเดียวครับผม กุกเดียวครับตัวนี้ครับขันแล้วครับเสียงใหญ่ๆนะครับบัวแต้มหลายนะครับ บัวแต้ม บัวแต้มหลายตัวนี้ครับ เป็นนกคู่เก่งนะครับแล้วก็เสียงใหญ่ๆนะครับ ครับ แล้วก็ตัวหนึ่งก็ คู่หองๆนะครับผมนะครับ นะครับถ้าถ้าพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามานะครับเพราะว่า รถนี่ส่งได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนะครับผมเนาะ บอกพี่น้องเข้าไปก่อนบอกอาจารย์นะครับ เพิ่นสิหยุดปีใหม่นะครับผมนะครับ วันที่สิบสามนะครับจากมื้อนี้ไปนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสามมื้อนะครับ หยุดปีใหม่นะครับแล้วก็พ้อกัน วันที่สามนะครับผมที่สามที่สี่นะครับรถจังสี่ <coughs> วิ่งอีกคือเก่านะครับผมนะครับ นี่ครับมีอยู่สองตัวครับผมมาเบิ่งกันเลยครับ ครับอาจารย์ เป็นนกเสียงใหญ่นะครับ นี่ครับบัวแต้มครับ เป็นจุดเป็นจุดหลายครับตัวนี้ครับ มาได้สองมือกับขันนะครับตัวนี้ครับ ลมแห้งๆครับอาจารย์ เป็นนกตัวใหญ่นะครับ สมเสียงนะครับตัวใหญ่เสียงใหญ่สอตาเป็นแบบงามหนังสติ๊กนะครับ นี่ครับคู่มวลนะครับ อืม ครับ เสียงย้อนเสียง นี่ครับ เป็นนก แบบ สีติวไม่ลวกนะครับ ปลานี่ขึ้นเร็วนะครับผม ตัวนี้เป็นเสียงใหญ่นะครับ บ่เป็นเสียงกลางนะครับผม เสียงโตโต้โกโก้เลยครับ ไผมักเสียงใหญ่ๆคือตัวนี้นะครับผม ตัวที่สองนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่คือกันนะครับผม เสียนซอเต็มหน้าอกนะครับ ตัวนี้ครับ สองขางเลยครับผม ยาวนะครับ ยาวลงมาจนหอดข้างล่างนะครับผม คู่แบบ ห้องเอาห้องเอานะครับ ตัวนี้ <laughs> คู่ยังไงบุญเนี่ย โอ้โก้โก้นะครับ มันห้องเอา มันเป็นคู่ธรรมดานะ ปลาขึ้นเร็วอยู่หรอกครับ เป็นนกตัวใหญ่นะครับ ใหญ่ยาวตัวนี้ครับ คู่ห้องเอาห้องเอานะครับแบบนี้ครับ ไปเบิ่งในคลิปเลยครับ ผมใส่ต้นทุเรียนนะครับ ตัวนี้ครับ ได้ทั้งสองตัวแล้วครับ ต้นทุเรียนนะครับผม อาจารย์ไพบูลย์ตามตัวนี้ตาม รอบนึงแล้วก็ มันเข่าเหยียบโค่นพะเนียดนะครับผมโบราณนะครับ ผมไปตามเรียบร้อยนะครับตัวนี้ จักสิว่าจะกุกนะครับบจักเลยตัวนี้ครับเป็นหลุ่นเอาครับผม ราคาหลักร้อยนะครับผม ตอนรับปีใหม่นะครับ ครับผม เสียนซอนะครับ เป็นนกตัวใหญ่นะครับผม ส่งงามนะครับ นี่ครับ เสียนซอนะครับนะครับ เป็นนก ติวไม่ลวกนะครับงามอยู่นะครับผม เลี้ยงขึ้นง่ายนะครับ สีแดงผมบ่ค่อยเลี้ยงหรอกนี่ครับ ออกเสียงใหญ่เนี่ยโอ้นี่ครับ สนับปีกมันครับผม งามทั้งสองนะครับผม มีสองหน่วยนะครับมื้อนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาครับผม ไอ ดี ไลน์ผมก็ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ หก สาม หนึ่ง หนึ่งนะครับผมย้ำนะครับส่งได้ตั้งแต่วันมื้อนี้จนฮอด เอ่อวันที่ยี่สิบสามนะครับผม นะครับ นอกนั้นก็ส่งบ่ได้นะครับหลังปีใหม่นะครับ ยังว่ากันนะครับผม เพราะว่ารถสิหยุดวิ่งนะครับ ครับอาจารย์ก็มีอยู่สองสองตัวนะครับ เอาไปเลี้ยงกันครับผมแบ่งๆกันครับ เสียงใหญ่กับเสียงกลางครับผม แต่ว่าเสียงใหญ่คารมเรียกคู่นะครับนี่ครับ เขาหานกต่อเรียกคู่เรียกคู่นะครับนี่ครับ ตัวนี้ครับเสียงใหญ่ๆนะครับ เอาไปฟังเสียงนี่สุดยอดเลยครับตัวนี้ครับ แล้วผมก็ สวยๆครับผมทักเข้ามาครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ